สวัสดีค่ะ ลูกเกดร่มเกล้าค่ะ ร่มเกล้าชวนเม้ามอยวันนี้นะคะ จะชวนคุยเรื่องแมวแมวค่ะ ใครจะเลี้ยงแมวยกมือขึ้นห้าใครเป็นทาสแมวยกมือขึ้นห้าบอกเลยค่ะว่าคลิปนี้ใครที่กำลังจะเลี้ยงแมวหรือเป็นทาสแมวต้องดูไม่ดูไม่ได้ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาที่ทำให้ตกอกตกใจกันไปหมดเลย น้องผู้หญิงคนนึงเป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็ถามนะคะโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ว่ามีใครเลี้ยงแมวแล้วเป็นแบบนี้บ้างไหม เห็นข่าวนั้นที่ลังคะที่แบบโอ้ยเป็นแผลเต็มตัวเลยละค่ะ หลายๆคนนะคะก็มีคอมเมนต์ข้อวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเลยทีเดียวว่าเฮ้ยมันหนักหนาเลยขนาดนั้นโรคอะไรที่ติดจากแมวแล้วมันจะเป็นได้หนักขนาดนั้นบางคนก็บอกนี่แหละเชื้อราแมวแต่ก็ไม่เคยเจอว่าเป็นเยอะขนาดนี้ได้อย่างไร วันนี้โชคดีมากเพราะว่าเกดได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นสัตวแพทย์ที่ยื่นมือเข้าไปให้การช่วยเหลือน้องคนนี้นะคะแล้วก็รักษาแมวตัวนั้นให้กับน้องผู้หญิงคนนั้นด้วยล่ะค่ะวันนี้เดี๋ยวพาไปคุยกันเลยค่ะคนที่จะเลี้ยงแมวทาสแมวต้องดูถ้าไม่ดูถือว่าพลาดไปเจอคุณหมอติ๊กเลยค่ะที่วิภาวดีสัตวแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่วิภาวดีสัตวแพทย์ค่ะ และตอนนี้ค่ะเกดก็อยู่กับหมอติ๊กแล้วนะคะแต่ว่าหมอติ๊กเนี่ยคนทั่วไปโดยเฉพาะในเพจของหมอจะเรียกหมอว่าแม่หมอนะคะสวัสดีแม่หมอค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็เล่าให้คุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆคนในคลิปฟังไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้มันเป็นข่าวดังมากเลย
ค่ะ
ถามหมอเลยว่าหมอไปเจอเคสเนี่ยแล้วก็เอาน้องมารักษาได้ยังไงเล่านิดนึงค่ะหมอคะ
อ่าค่ะเอ่อเห็นจากเพจหมอแลปแพนด้า
ค่ะ
ซึ่งก็มีการแชร์เยอะมาก
อืม
และเราอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยมีแมวด้วย แล้วก็มีไอ้วงวงที่มันเป็นดวงดวงด้วย ซึ่งเราเคยเจอแบบเยอะมากสำหรับคนที่เลี้ยงแมวทาสแมวและเปอร์เซีย
ค่ะ อืม
และ เราก็มีความสนใจเราก็เลยเอออยากรู้ว่าเขาคอมเมนต์ว่าอะไร เพราะว่าเห็นหมอแลปแพนด้าบอกว่าน้องน่ารักมากอะไรประมาณเนี้ย
เออใช่มีปลอตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่แล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยไปอ่านคอมเมนต์ปรากฏว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่อะค่ะ บอกว่าหนึ่ง ทำไมน้องปล่อยให้ตัวเองเป็นหนักขนาดนี้ทำไมไม่ไปหาหมอ
อ่า
มาโพสต์ถามแล้วมันจะช่วยอะไรได้
อ่าบูลลี่นี่
อ่าเรารู้สึกแบบเฮ้ยคืออ่านเยอะมากแล้วก็หนึ่งจับประเด็นได้ประเด็นนี้ว่าต่อว่าน้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
สอง มีคนบอกว่าแพ้แมวแพ้ขนแมวเอาแมวไปทิ้ง
ค่ะ เอา
หรือเอาแมวไปขายเถอะ
เอา
อ่าเรา
นี่คือคอมเมนต์ที่
ที่อ่านจากในโพสต์นั้น
อุ้ย
อุ้ยเราเลยรู้ เราก็เลยแบบพอพอแบบหนึ่งอ่านในแคปชั่นของน้องว่าใครเลี้ยงแมวแล้วเคยเป็นแบบนี้บ้าง
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาเป็นเยอะมากแบบแล้วเราเห็นแล้วเราก็แบบเกิดความแบบคือเราเคยเจอเคสที่แมวถูกทิ้ง
ค่ะ
ซึ่งบางทีไม่ใช่ความผิดของแมวแต่เป็นความเข้าใจผิด
ค่ะ อืม
เราเลยแชร์แชร์โพสต์นั้นจากหมอแลปแพนด้าว่าถ้าใครรู้จักน้องคนนี้หรือน้องแมวตัวนี้ช่วยพามาหาแม่หมอหน่อยแม่หมอจะรักษาให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราเห็นแล้วว่าน้องเป็นเชื้อราแน่นอน
ค่ะ
โดยโดยที่ยังไม่ต้องตรวจเพราะไม่งั้นเอ่อเจ้าของเขาจะไม่มีอาการแบบ
อืม
แบบเป็นดวงดวงวงวง
เกดเองไม่ใช่หมอยังรู้ว่าเป็นเลย เพราะว่าเกดเคยเป็น
ค่ะ
เป็นดวงเนี้ยค่ะ แล้วก็พอคนเคยเป็นอ่ะ
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าเนี่ยใช่เชื้อราแมว
ค่ะ ใช่
แต่แค่ข้องใจว่าทำไมเป็นเยอะ เพราะเกดเป็นแค่ดวงสองดวงเองอืม
ใช่ ใช่ คราวนี้พอเย็นนั้นนะคะ
ค่ะ
คุณหมอก็ได้รับโทรศัพท์พร้อมทั้งเสียงร้องไห้
แสดงว่าน้องคนที่เป็นติดต่อกลับมา
ติดต่อกลับมาบอกว่าเอ่อคุณหมอคะหนูเป็นเด็กที่เพจที่คุณหมอแชร์บอกว่าจะช่วยรักษาน้อง
อ๋อ ค่ะ
ก็คุยกันบอกว่าเอ่อคุณหมออยากให้หนูเอาแมวมาให้คุณหมอรักษาเดี๋ยวคุณหมอรักษาให้ฟรีเขาก็เขาก็งงว่าแมวไม่ได้เหมือนแมวเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาว่าเป็น
อ๋อ ค่ะ อ่า
หมอก็บอกว่าแมวหนูน่าจะมีเชื้อรา
ค่ะ
และอาการของหนูน่าจะเป็นเชื้อราแต่แต่คุณหมออยากให้หนูเอาแมวมาแล้วก็หนูมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อืม
เขาก็ร้องไห้
อันนี้เป็นประเด็นเลยนะคะ คือพอตัวเองเป็นแล้วเนี่ยรักษาตัวเอง แต่ลืมไปว่าต้นเหตุคือแมว
ใช่
อันนี้อยากให้ฟังให้ดี พอเสร็จปั๊บพอคุณหมอบอกทางด้านของน้องที่เป็นแล้วบอกให้แมวมาอืม
ก็ร้องไห้ใช่ก็ก็ตอนแรกตอนเย็นก็คือร้องไห้แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบไม่ไม่ไม่มีใครที่แบบเหมือนเข้าใจเขาแล้วก็
ค่ะ
เออเหมือนยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องไม่ว่าเรื่องแมวพอบอกว่าแมวหนูน่าจะเป็นเชื้อราเขาก็แบบยิ่งรู้สึกว่าเจ้าของเจ้าของคนที่ขายอะบอกว่าหายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
น้องไม่ได้มีอาการอะไรบอกว่างั้นไม่เป็นไรหนูเอาแมวมาให้หมอเดี๋ยวหมอตรวจให้แล้วหมอถ้าเป็นเดี๋ยวหมอรักษาให้ฟรี
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็หนูไม่ได้คิดจะทิ้งแมวใช่ไหม
เขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าหนูไม่ได้ทิ้งแมวหนูรักน้องมากแล้วหนูก็ไม่ได้คิดว่าน้องเป็นโอเคถ้างั้นหมอก็เลยบอกว่าถ้างั้นหมออยากให้หนูเอาแมวมาแล้วหนูมาด้วยปรากฏว่าตอนเช้ารุ่งรุ่งเช้า
ค่ะ ค่ะ
มารอตั้งแต่คลินิกเปิด
น้องมา
น้องมาเอง
แมวมาไหมคะ
มาและคุณแม่มาด้วยคุณแม่มาด้วยใช่ใช่
แล้วคุณแม่ อ่ามาถึงคลินิกเลย พอมาถึงปั๊บ วินาทีแรกที่คุณหมอเห็นเป็นยังไงคะ
ถามว่าหนูไปหาหมอหนูได้ยาอะไรมาบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวนะ นั่นหมายความว่าน้องหาหมอแล้ว
น้องหาหมอแล้วค่ะ
คือที่เขาบูลลี่ว่าแล้วทำไมน้องมาถามใน ติ๊กต็อก ไม่หาหมอล่ะ ตอบตรงนี้ น้องหาหมอแล้ว
น้องไปหาหมอแล้วและน้องได้ยามาแล้วค่ะ
ได้ยาแล้วด้วย
ใช่แล้วก็เอามาให้ดูว่าเอ่อคือยาทางสัตวแพทย์กับทางแพทย์อ่ะมันมีกลุ่มที่เหมือนกันกับกลุ่มที่แตกต่างกันค่ะกลุ่มที่เหมือนกันด้วยด้วยความที่เราเคยใช้ยาอะไรหลายๆอย่างเราก็เห็นว่าอ๋ออาการที่น้องเป็นมากขึ้นแดงมากขึ้นแล้วก็เห่อเต็มตัวลามมากขึ้นคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องได้รับยาที่ ลดคันแต่ว่ายาตัวนั้นนะคะมันไปกดภูมิน้อง
หมอดูยา มันไปกดภูมิ กดภูมิคืออะไรคะหมอ
กดภูมิหมายความว่า สมมุติร่างกายเรามีมีทหารสร้างความแข็งแรงและ ฆ่าเชื้อโรคได้
ค่ะ
ปรากฏว่ายาที่ได้ลดคันเนี่ยมันไปฆ่าทหารของน้องหมดเลย เชื้อโรคมันก็เลยชนะ
ค่ะ ก็ไม่มีภูมิ
สรุปสุดท้ายคือน้องไม่มีภูมิเพราะว่าน้องได้รับยาลดคันและยาคันตัวยาลดคันตัวนั้น
ค่ะ
มันไปกดภูมิน้อง
น้องกินมากี่วันแล้วคะหมอ
ถ้านับเม็ดเขาให้มายี่สิบเม็ดน้องกินไปสิบสี่วันค่ะ
ครึ่งเดือน
ใช่มันทำให้เลยทำให้น้องอ่อนแอผิวน้องยิ่งอ่อนแอเอาง่ายๆและเชื้อราที่คิดว่าเป็นเชื้อรานะมันก็กระจายแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเร็วมาก
ค่ะอืม นั่นหมายความว่าตอนแรกก่อนไปหาหมอน้องเป็นแค่ไม่กี่ดวง
ถามน้องว่าดวงแรกๆไม่เยอะค่ะสองสามดวง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกินยา
พอกินยาก็คือพรึบ
เพราะถูกกดภูมิ
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าหาหมอแล้ว แต่ว่ากินยาที่มันไม่ถูกกับโรค
คือ ต้องต้องอาจอาจจะนะคะถ้าถ้าสันนิษฐานก็คือหนึ่งหมอคนแรกอาจจะไม่ทราบว่าน้องเลี้ยงแมว
ค่ะ อา
กับไม่ทราบว่าน้องมีแมวที่เป็นโรคเชื้อรา
ค่ะ
คุณหมอก็ให้ยาลดคันซึ่งยาลดคันมันมีหลายชนิดแต่อาจจะ
ค่ะ
ไปไปหยิบได้ยาตัวนั้นอืมคือคือเขาเรียกว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้นึกถึงว่าน้องมีแมวเอางี้ดีกว่า
ค่ะ น้องยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแมวเป็นเออ
ใช่ว่าแมวเป็นค่ะ
จะแบบว่าเป็นที่หมอก็คงไม่ใช่ทีเดียว
ใช่ก็คือเราก็เลยแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรแค่ได้ได้รับยาที่ไม่เหมาะสมเอางี้ดีกว่าอืม
อืม อาเราวิ เราดูแล้วจากที่เราก็คือ
ค่ะ
ในส่วนของแมวแล้วอาพอดูแล้วเรียบร้อยว่าแน่แล้ว
ใช่ค่ะ
เกิดจากแบบนี้
ค่ะ
ก็มีคำแนะนำใช่ไหมคะ?
ค่ะ มีคำแนะนำก็ว่าให้น้องอะหยุดหยุดยาที่กดภูมิตัวนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ให้อาบน้ำด้วยแชมพูยาที่มันสามารถฆ่าเชื้อราตัวนี้เพราะว่าในแมวก็ใช้ค่ะแล้วก็วันที่คุณหมอนัด
ค่ะ อืม
เอ่อด้านโรคผิวหนังผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้ไป
ก็ไปตามปกติ
ใช่แล้วก็ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ทุกอย่างในห้องอะค่ะให้ไปซักแล้วก็ให้ไปตากแดด
ค่ะ อา
ร้อนๆเลยตากแดด
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองแต่แมวเนี่ยคุณหมอขอขอเก็บไว้
อา อา นี่ไง ประเด็นคือตอนเนี้ยคนน่ะมีวิธีรักษาแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าดูแลตามที่หมอบอกทุกอย่างเลย แต่ไม่รักษาแมว ก็ไม่หาย
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยค่ะไม่ได้ช่วยเลยก็คือน้องหายคันจริงแต่พอกลับไปอยู่ด้วยกัน มันก็ยังมีแหล่งเชื้อที่จะโยนกลับไปให้น้องเหมือนเดิม
ค่ะก็คือถ้าเกิดไม่มีการดูแล
ค่ะ
ไม่มีการทำความสะอาดห้องอย่างที่คุณหมอบอก มันจะมีอะไรนะคะ
ค่ะ
สปอร์
สปอร์ใช่
ที่มันยังปลิวอยู่
ใช่ยังปลิวล่องละลอยอยู่ในห้องนั้นแล้วก็สามารถที่จะไปแปะตัวผิวน้องแล้วก็กลายเป็นใช่มันก็จะยังเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ ไม่หาย อา
คราวนี้น้องก็ถามว่า
ค่ะ
แมวหนูไม่ได้เป็นโรคผิวหนังอะไรนะคะอ่าเพราะว่าคนที่เขาขายมาให้เขาบอกว่าน้องหายสนิทแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หมอก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน
อา
อ่าหมอก็เลยจับโกนขนนะคะ
ค่ะ
จับโกนขนตรงหางที่น้องบอกว่ามันมันเคยเป็นตรงนี้
ค่ะ
หมอก็เลยโกนขนให้เกลี้ยงค่ะเสร็จแล้วก็เอาไฟที่พิเศษนะคะสำหรับส่องเชื้อราชนิดนี้
ค่ะ อา
ถ้าส่องแล้วมันเรืองแสงเป็นสีเขียวเรืองแสงขึ้นมาแปลว่ามีเชื้อราตัวนี้
สรุปส่องแล้วสีอะไรคะหมอ
สีเขียวค่ะ แล้วก็ให้น้องเขาดูแล้วหมอก็
เป็น ค่ะ
หมอก็ไปส่องที่ตัวน้องด้วย
เป็นไงอะเหี่ยวทั้งตัวอืม
ก็ก็ขึ้นขึ้นขึ้นค่ะขึ้นขึ้นขอบขอบหมอก็เลยบอกว่า
อ๋อ
มีแนวโน้มว่าใช่แต่ว่าเราก็จะยังไม่ไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นเชื้อรา
ค่ะ
เอ่อขอขูดผิวหนังและส่งเพาะเชื้อไปที่แลบ
ค่ะ
เพื่อให้แลบเพาะเชื้อให้เราแล้วก็ยืนยันว่าโอเคมันใช่เชื้อราชนิดนี้เราจะได้มีผลทางวิทยาศาสตร์มาคุยกันว่าการที่หนึ่งแมวเป็นมันสามารถติดสู่คนได้นะ
ค่ะ อ่า
อ่า
คือผลเนี่ยจะได้ยืนยันไปเลยว่าเป็นเชื้อราแล้วเป็นเชื้อราชนิดไหนเพราะว่ามันมีเชื้อราที่แบบติดคน
ใช่ ใช่
และไม่ติดคนด้วยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆมันมีเชื้อราเยอะมากแต่ว่าในแมวเนี่ยมันจะมีเชื้อราสามชนิด
ค่ะ
ที่ก่อโรคในในผิวแมวแต่ไอเชื้อราชนิดเนี่ยที่เรากำลังสงสัยมันอยู่เนี่ยมันเป็นตัวการหลัก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าที่สามารถเขาเรียกอะไรอะติดติดจากแมวไปสู่คนได้
อ่า
อ่า
มันก็จะมีเชื้อราชนิดนี้แหละที่ติดได้ซึ่งคาดว่าน้องที่เป็นเจ้าของแมวติด
ค่ะ ใช่ใช่ ติดใช่
เรียบร้อยอ่ะตอนนี้น้องแยกตัวไปรักษาแล้วนะคะก็ทำตามคำแนะนำคุณหมอแล้วคราวนี้มาถึงตองของแมวคือน้องสโนว์
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องสโนว์อยู่ในความดูแลของคุณหมอแล้วยังไงบ้างคะพอมาถึงปุ๊บหมอดูแลอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือถามเขาว่าคือคุณหมอถามตั้งแต่หนึ่งประวัติวัคซีน
ค่ะ
น้องไม่มี
อืม
อ่าน้องไม่มีประวัติวัคซีนสองน้องน้องหูดำคันหูหมอตรวจอะเจอเชื้อไรหูเจอเจอตัวไรหู
ค่ะ ค่ะ
เชื้อราก็มีก็เลยถามว่าแล้วคุณแม่เขาพูดมาคำหนึ่งหนูไม่มีความรู้ก่อนเลี้ยง
อ่าซึ่งหมอคิดอย่างนั้นไหมคะ
ก็ใช่บอกว่ารักจริง
ค่ะ
โอเคเราเข้าใจว่าว่าหนูน้องอะรักแมวเพียงแต่ว่าน้องไม่ได้เตรียมตัวและไม่ได้มีความรู้พร้อมที่จะเลี้ยงเขาจริงๆอืม
ค่ะ ไม่แปลก อันนี้คือไม่แปลก เพราะว่าเกดเองเคยเลี้ยงแมว โดยที่เก็บมาเลี้ยงเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ทำการศึกษาใดๆก็คือสงสารและเก็บมาเลี้ยงแล้วก็ให้เป็นหน้าที่หมอแล้วติดเชื้อรา
ค่ะ อ่าฮะ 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 อ่า
เหมือนกันเลย แต่ว่าโชคดีว่าตอนนั้นที่ติดคือหมอก็ทักก็เลยไปรักษาตามนั้นก็ไม่ได้เหอะอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่คำถามคือว่ามันไม่ได้มีแค่เกดไม่ได้มีแค่น้องคนนี้
ค่ะ
ที่ไม่รู้
ใช่
ไม่เรียนรู้ก่อนที่จะเลี้ยง
ค่ะ ใช่
โดยเฉพาะแมวที่คุยกับหมอเมื่อสักครู่นี้คือแมวที่เป็นพันธุ์ต่างชาติแมวเปอร์เซียแมวขนฟูฟู
ค่ะ ใช่ แมวเปอร์เซียใช่ ใช่
เพราะน้องบอกว่าไม่เป็นและอย่างสโนว์มาเจอหมอเนี่ยค่ะจากที่ดูภายนอกก่อนหมอว่าเป็นไหมคือถ้าเกิดอ่าใช่ไหมเพราะว่าท่านเจ้าของไม่ติดหมอก็ไม่
ไม่เป็น ไม่เป็น ขนขนฟูเต็มเลยค่ะคือถ้าหนึ่งถ้าเจ้าของไม่ติดก็จะไม่รู้ว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับเราไม่ได้เปิดดู
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้แล้วเราไม่ได้ส่องไฟไม่ได้ขูดส่องตรวจเราก็จะไม่รู้เพราะว่าขนสโนว์เนี่ยค่ะมันฟูสวยแบบขึ้นขึ้นเต็มแล้วอืมเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เจ้าของจะไม่รู้ว่าแมวก็จริงๆแมวมันมีค่ะเอาง่าย
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าก็คือดูภายนอกดูไม่ออกเลยอะว่าอ้าวก็น้องปกติอะหมอยังบอกว่าดูไม่ออกเลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยแมวพันธุ์นี้มักจะเป็นเชื้อรา
ๆใช่ ดูไม่ออกค่ะ ใช่ ด้วยด้วยความที่แมวแมวฝรั่งอะค่ะแมวเปอร์เซียแมวที่เป็นขนยาวส่วนใหญ่จะเป็นแมวที่อยู่
ค่ะ
ทางฝั่งที่หนาว
ค่ะ
อากาศแห้งและเย็นเชื้อรามันจะไม่ขึ้นเพราะว่าเชื้อราไม่ชอบอากาศแบบนั้นแต่เชื้อราชอบอากาศที่เป็นร้อนชื้นของเมืองไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
และแมวพวกนี้ค่ะบางทีหนึ่งเวลาอาบน้ำหรือเวลาขนของเขาที่มันหนามันจะมีเหงื่อออกมีความหมักหมมเชื้อราจะชอบแบบนั้น
ค่ะ อ่า ชอบอะไร
แมวไทยจะไม่ค่อยเป็น
ชื้นๆ ค่ะ
เนี่ยแมวฝรั่งอ่ะชอบเชื้อรามันจะชอบมากเพราะฉะนั้น
อืม
และคนไทยก็ชอบเลี้ยงแมวฝรั่งแล้วเลี้ยงแล้วก็รักแล้วก็นอนกอดนอนอะไรแบบนี้ซึ่งใช่ซึ่งมันมันติดมันติดเยอะมากเราเราเลยเหมือนกับพอเราเจอเคสเยอะๆเราเลยแบบพอเห็นแบบนี้เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่หนึ่งถ้าคนที่เสพข้อมูลจากจากเขาที่เขาโพสต์หรือที่คุณหมอต่างๆโพสต์บางคนไม่เข้าใจก็คือกำจัดแมวที่เป็นขนยาวคือโดยการทิ้ง
ค่ะ อยู่ด้วยกัน ค่ะ โอ้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องให้ความรู้ก่อน
คือหมอเจอเคสนี้เยอะมาก เพราะว่าหมอนอกจากที่รักษาสโนว์แล้วอ่ะ หมอช่วยแมวและหมาที่ถูกทิ้งเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราจะรู้จักคุณหมอในมุมนั้น ซึ่งหมอก็จะเห็นว่าเหตุผลที่ทิ้งก็คืออย่างนี้แหละ
ใช่เป็นความไม่ใช่ความผิดของเขาแต่เป็นความเข้าใจผิดของคน
อืม ค่ะ อืม
อาจโอเคอาจจะกลัวอาจจะกลัวลูกติดคนในครอบครัว
ค่ะ
อ่อนแอแล้วติดอะไรเงี้ยจริงๆมันรักษาได้เชื้อรานี่รักษาได้หมอขอเวลาแค่ไม่เกินสามอาทิตย์ค่ะสโนจะสโนจะหายแข็งแรงแล้วกลับไปอยู่กับน้องฟ้าได้ได้อย่างมีความสุข
ค่ะ อ่า งั้นแสดงว่าตอนนี้สโนว์จะอยู่ในความดูแลของคุณหมอสามสัปดาห์
อืม ประมาณค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดตรวจเรียบร้อยไม่มีอะไร
หายก่อนจะกลับจะได้กลับก่อน
ส่งกลับ แล้วตอนนี้สโนว์เป็นไงบ้างคะหมอ
ใช่ สโนหนึ่งสุขภาพร่างกายของเขากับสุขภาพจิตของเขาดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าที่คลินิกของเราเลี้ยงแมวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าสุขภาพจิตของสโนดีเราก็เล่นกับเขาคือไม่ได้รังเกียจเขาเป็นก็รักษาอาบน้ำด้วยแชมพูยาทายาแชมพูฆ่าเชื้อราทำวัคซีนให้เขาถ่ายพยาธิให้เขาแล้วก็เล่นกับเขาเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาหาย
ค่ะเดี๋ยวเกดจะพาไปดูตอนท้ายคลิปด้วยว่าสโนว์ตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเป็นยังไงบ้างน่ารักขนาดไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เราจับเขาได้ไหม เดี๋ยวจะไปให้ดูกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปเจอสโนว์อยากถามคำถามอันนี้นิดนึงให้คุณหมอให้ความรู้ดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนอยากเลี้ยงแมวอยากเป็นทาสแมวมันน่า
ค่ะ ค่ะ
รักนะคะทีนี้เราจะรู้อะไรสังเกตอะไรหรือว่าควรจะเตรียมตัวอย่างไรก่อนจะเลี้ยงแมวดีคะหมอคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆความรู้ว่ามันมีเยอะมากในในโซเชียลค่ะไม่ว่าจะเป็นอากูไม่ว่าจะเป็นเพจ
ค่ะ <laughs> อ่ะ Google Google นะ
เออ Google ค่ะคือหนึ่งเพจต่างๆเพจกลุ่มทาสแมวอะไรทั้งหลายมันจะมีข้อมูลอะไรมากมายเยอะแยะไปหมดแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากให้ให้เลือกเสพข้อมูลจากโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นสัตวแพทย์โดยตรง
ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเป็นโดยทั่วไปบางทีเราไม่รู้เลยว่าคนที่พูดขึ้นมาหรือพิมพ์ขึ้นมาหรือว่าเม้นขึ้นมาบางทีความรู้มันมีทั้งถูกและผิด
จริง
เพราะฉะนั้นความรู้ที่ที่ส่วนใหญ่ถูกนะคะหรือจะอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากสัตวแพทย์
ค่ะ
อันนั้นน่ะเราสามารถไปขอข้อมูลจากสัตวแพทย์ใกล้บ้าน
ค่ะ
หรือแม้แต่เพจอ่ะอย่างอย่างอย่างเพจที่ให้ความรู้ทั่วไปจาก สัตวแพทย์เป็นแอดมินหรือคนเขียนอันนี้ก็ดีมากค่ะ
ค่ะ
ให้เราเตรียมพร้อมก่อนและสิ่งที่สำคัญก็คือ budget นะ
อา ใช่ ๆๆ
budget ในการเลี้ยงดูแมวแต่ละตัวแมวอ่ะอายุเป็นสิบปีสิบห้าปี
ใช่ค่ะ
เงินในกระเป๋าคุณต้องพร้อมที่จะจ่ายให้แมวโดยที่คุณจะไม่ได้รับกลับนะมันคือจ่ายค่าวัคซีนค่าอาหารค่ายารักษาโรคการดูแลตลอดชีวิตอันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาป่วยแล้วเนี่ยไม่ไม่อยากให้เกิดการทิ้งขว้างเหมือนกรณีนี้ที่กรณีนี้ถ้าคนที่เสพข้อมูลไม่เป็นหรือตัดสินใจง่ายๆบางคนก็คือซึ่งหมอก็เคยเจอหมอเอาแมวไปเลี้ยงหน่อยผมผมกลัวภรรยาหรือลูกติดอะถ้าเป็นคนอื่นที่ที่ไม่ใช่น้องฟ้ามันก็มีจริงๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมอก็เคยรับมาหลายตัวและคุณเกดก็เคยได้รับแมวที่ถูกทิ้ง
ใช่รับจากหมอเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนกัน
หมอเป็นคนรักษาให้
ใช่
น้องหมี น้องหมีพี่หมี
ใช่ ก็คือเราไม่รู้หรอกเหตุผลมันมีเอ่อร้อยร้อยแปดประการเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เลยไม่อยากให้เกิดการทิ้งแมวจากความเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะ
อืม
งั้นขอขั้นตอนง่าย ๆ ก่อนที่จะเลี้ยงแมว จะสังเกตอะไรยังไงก่อนดีคะหมอ หรือว่าเตรียมยังไง
เอ่อ
ฉีดวัคซีนอะไร หรือว่าเราจะสังเกตยังไง เลี้ยงเขายังไง เอาง่ายๆ
อ่ะโอเคง่ายๆหลังจากที่เราหาข้อมูลมาครบแล้วใช่ไหมคะแหล่งซื้อก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะ อา
แหล่งซื้อเนี่ยสมมุติถ้าเราเราไม่อยากซื้อ adopt ได้ adopt คือการรับเลี้ยงไปหาตามคลินิกหรือโรงพยาบาลที่มีแมวถูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้ที่แบบเอาเราไปเล็งไว้แล้วอะค่าสู่ขอเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนอะไรซื้อจากฟาร์มดีๆอะเราก็ดูแหล่งดีๆหน่อยอ่ะเราก็จะเราก็อันนี้ก็คือมันจริงๆมันคือการธุรกิจซื้อขายนั่นแหละ
ค่ะอืม ค่ะอืม
เราก็ไปซื้อมาอ่ะอันที่สวยแล้วมีใบ pedigree ใบรับรองการันตีอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
เสร็จแล้ววันแรกควรจะพามาหาหมอ
อา เนี่ยค่ะสำคัญ อืม
พามาหาหมอเพื่อให้คุณหมอตรวจสุขภาพ
ค่ะ
สามารถตรวจได้ทั้งภายนอกและภายใน
ค่ะ
ก็คือการตรวจเลือดหรือสุขภาพทั่วไปและคุณหมอจะสามารถให้คำแนะนำเฉพาะตัวได้
อืม
อันนี้ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
ได้มาเสร็จพาหาหมอ
หาหมอ หมอคะ สุดท้ายค่ะ เลี้ยงแมวยังไง ให้ ไม่เป็นเชื้อรา เออ
เลี้ยงแมวยังไงให้ไม่เป็นจริงๆอ่ะเลือกตั้งแต่สายพันธุ์มันมีมันมีส่วนนะคะ
ค่ะ
เอ่อแมวไทยเอาจริงๆแทบไม่เป็นโรคอะไรเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลือกเลี้ยงของเขาอย่างสมมติหมอเลี้ยงเลี้ยงแมวไทยแมวไทยอึดแข็งแรงนิสัยดีและแทบจะไม่ป่วยอะไรเลยเพราะฉะนั้นหมอหมอเลยชอบเลี้ยงแมวไทย
ค่ะ อ๋อ
เพราะและเขาก็ขี้อ้อน
ค่ะ
อ่ะแต่แต่ว่าถ้าเป็นแมวฝรั่งอะค่ะเราก็ต้องดูว่าแมวฝรั่งเนี่ยมันมันมีหลายสายพันธุ์มาก
ค่ะ อืม
สายพันธุ์ที่ไม่ค่อยเป็นเชื้อราก็มีสายพันธุ์ที่เชื้อราชอบก็มี
ค่ะ อา
อย่างเช่นเปอร์เซียเหมือนน้องสโนว์
ค่ะ อืม
ถามว่าโอกาสที่จะไม่เป็นน่ะมีไหมก็มี
ค่ะ
แต่ตั้งต้นต้องดี
ค่ะ
อย่างเช่นในฟาร์มเขาต้องสะอาด
อ่า
การอาบน้ำต้องเป่าให้แห้ง
ค่ะ
โดยอาจจะใช้ช่างหรือว่าอาบเองก็ได้ค่ะ เวลาอาบน้ำเนี่ยคุณต้องเป่าให้แห้งเลยนะ แล้วก็ต้องใช้แชมพูที่ฆ่าเชื้อราได้
ค่ะ อืม แล้วก็ไม่ให้อยู่ในแบบสภาพอากาศที่มันชื้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วก็ไม่ให้นอนบนพรมเช็ดเท้าหรือว่าในห้องน้ำอันนี้จะช่วยลดโอกาส
อ่า คือห้ามนอนในห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะว่ามันชื้น แต่แมวชอบนอนในห้องน้ำนี่หมอ
มันเย็นไงคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวฝรั่ง เขาชอบที่เย็นแต่ว่าถ้าในห้องคุณเปิดแอร์อยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วคุณปิดห้องน้ำ เขาก็จะเข้าไม่ได้ก็ลดโอกาส
ค่ะ อ่างั้นก็นี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงก็คือพยายามอย่าให้แมวนอนในห้องน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็ดูแลอาบน้ำบ่อยๆ
ค่ะ ใช่
เพราะว่า
ใช่
อันนี้ต้องบอกหมอนี้คือตั้งแต่รับพี่หมีไป exotic แล้วใช่ไหมคะหมอ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นเชื้อรา ก็ไม่ต่างจากสโนว์นะใช่ไหมคะหมอ
ค่ะค่ะเพราะว่าขนเขาแน่นเออเขาเป็นแมวฝรั่ง
ค่ะแล้วก็เป็น หนักมาก
หนักมาก
เอาไปเลี้ยงหลังจากที่คุณหมอดูแลเรียบร้อยแล้วนะ แล้วส่งต่อมาที่เกดคือคุณหมอรักษาให้ทุกอย่างฟรีเลย
ค่ะ ค่ะ
เกดไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็ส่งต่อมาให้เกดซึ่งเกดรับเลี้ยงต่อ
ค่ะ
หลังจากนั้นพี่หมีไม่เคยมีปัญหาเรื่องเชื้อราเลย
ค่ะ อืม เพราะว่าเขาหายแล้ว
ใช่
แล้วเขาไปอยู่ในเอ่อสภาพแวดล้อมที่ดีและสุขภาพจิตเขาดี
ค่ะ
เขาก็ยิ่งแข็งแรงทั้งภายนอกและภายใน
อืม
ก็ต้องขอบคุณคุณเกศมากๆที่
โอ้ขอบคุณหมอด้วยค่ะ
ที่รับเลี้ยงอ่าลูกหมีที่เน่าเป็นเชื้อราส่งมาจากภูเก็ตที่ตอนนั้นที่แบบ
โอเค ใช่
สภาพแย่มากแต่
บุญคุณสำคัญหมออืม
อ๋อใช่ ตอนนี้กลายเป็นแบบคุณหนู
คุณหนู
อืมเซเลบอ้า
เซเลบนะออกงานนะหมอนะ ไปออกงานนะเขากรี๊ดกันทั้งงานเลยนะ <laughs> ค่ะก็เชื่อว่าสโนว์จะเป็นเหมือนพี่หมี
หล่อมาก เออจริงเหรอ ดีใจดีใจ ดีใจ ค่ะ
จะหายดี คือบอกตรงนี้เลยค่ะ คือเกดก็เก็บมาเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบเชื้อราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัญหาว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น อย่าแก้ที่ปลายเหตุก็คือทิ้งแมว
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่นะคะ มันคือปัญหาคือต้นเหตุ เป็นอะไรก็รักษาตรงนั้น เราเป็นอะไรเราก็รักษาตรงนั้น
ใช่ ใช่
สุดท้ายนี้ค่ะ หลายๆคนบอกว่าอยากถาม เออ แบบฟังคุณหมอแล้วแบบ happy รู้สึกว่าถ้ามีปัญหาถามคุณหมอได้ไหม จะส่งข้อมูลมาถามคุณหมอในเพจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ได้ อ๋อ
ยังไงได้บ้าง ให้คุณหมอฝากบอกแฟนๆหน่อยค่ะ
inbox มาได้นะคะที่วิภาวดีสัตวแพทย์ค่ะหรือเข้าไปที่กดไลค์แล้วก็กดเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
following page วิภาวดีสัตวแพทย์นะคะ
ค่ะ
สามารถส่งคำถามหรือว่าโทรมาถามเบอร์โทรก็จะมีที่หน้าเพจ
ค่ะ
add ไลน์ส่งข้อมูลอะไรมาถามได้แต่ว่าคุณหมอไม่รับรักษาทางไลน์หรือทาง inbox นะคะ
ส่งคำถามมาได้ หรือจะเลี้ยงปรึกษาคุณหมออะไรยังไงแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสะดวกก็พามาหาคุณหมอก็ได้
ได้ค่ะ
คุณหมอก็จะได้ดูแลให้ตั้งต้นกันตั้งแต่แรก
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณหมอมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราช่วงท้ายเราจะลงไปหาสโนว์กัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ว่าสโนว์น่ารักขนาดไหนนะคะ
ได้
วันนี้ขอบคุณหมอติ๊กแม่หมอมากเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอสโนว์กันเลยค่ะ น่ารัก น่ารัก เออ น่ารักมาก นี่คือสโนว์นะคะ ก็คือน้องแมวที่เป็นข่าวเนาะ แล้วก็เป็นเชื้อรา ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของแม่หมอหรือว่าหมอติ๊กนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ดูความน่ารักของเขาดิ น่ารักมาก ว่าไงลูก สโนว์ ขี้อ้อนนะเนี่ย เออ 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 น่ารักมาก ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่นะคะ แล้วก็น่ารักสุดๆไปเลย
เช็คกล้องก่อน โอเค <laughs> เดี๋ยวแม่หมอจะ ทำวัคซีนให้น้องสโนนะคะ เพราะว่าน้องสโนไม่มีสมุดวัคซีนมาแล้วก็ น้องสโน
นี่ก็หมอด้วยเดี๋ยวไปจัดฟัน
สโนสโนสโนเก่งจังเลยโอ้แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่โอ้แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
โอ้แม่อยู่นี่มามามา แม่อยู่นี่
โอเค
แม่อยู่นี่
เออเนี่ยใส่เลย โอเค
โอ้ สโนสโนสโน ไม่ต้องกลัวหรอกโอ้ยโอ้หมอคนสวยอะคะ หมอคนสวยอะคะ โอ้เก่งเก่งเก่งลูก
เออ
สโนสโน
โอเค เอ็นดู
เก่งจังเลยค่ะ เขากลัวเหรอลูกกลัวเหรอเออลูกกลัวเหรอคะ
โอเค
ลูกกลัวเหรอ
อ่าโอเค โอเค นี่นี่ก็คือสโนว์ค่ะ
อ่ะไปไหม
คุณหมอเป็นสาวฮอต
อ่ะใช่มีแต่ เด็กๆมันลุมล้อมเด็ก